กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ ก็มาอัปเดตนะครับสถานการณ์การสู้รบนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับในสมรภูมิยูเครนกันนะครับข่าวที่ผมนำมานะครับก็นำมาจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับซึ่งแน่นอนครับอาจจะมีมุมมองความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับจากสำนักข่าวอื่นนะซึ่งอยู่ในบ้านเราเองก็ดีหรือว่าข่าวจากทางตะวันตกเองก็ดีนะครับก็ขอให้เปิดใจฟังนะครับฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับแต่ว่าผมเคยเช็คหลายครั้งแล้วเนี่ยข้อมูลของเขาก็มีความแม่นยำเที่ยงตรงอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ลองฟังดูนะครับส่วนใครที่นะฟังไม่ได้นะครับก็แนะนำข้ามไปนะครับวันนี้จะมาคุยกันนะครับถึงข่าวนะที่ว่าการปฏิเสธครั้งใหญ่ของเนโต้นะครับต่อยูเครนล่วงหน้าก่อนการประชุมที่วิลเนียสนะครับเคียฟเตือนยุโรปนะต่อการเคลื่อนไหวฆ่าตัวตายนะครับเป็นอย่างไรนะมารับชมรับฟังกันนะครับในคลิปนี้ ทางเนโต้นะครับกำลังโดดเดี่ยวยูเครนภายหลังการรุกโต้กลับนะครับที่อ่อนแอใช่หรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถามโดยบรรดาชาติเนโต้นะครับได้วางเงื่อนไขต่างๆสำหรับการเป็นสมาชิกภาพนะครับของยูเครนโดยเคียฟร้องว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับของยุโรปขณะที่ความฝันนะถึงเนโต้เนี่ยดูเหมือนจะห่างไกลออกไปนะครับโดยทางเนโต้นะครับดูเหมือนกำลังทำยูเครนเนี่ยนะเป็นเหมือนงานอดิเรกนะครับคือทำเล่นๆนะท่ามกลางการรุกโต้กลับที่อ่อนแอและเชื่องช้าของพวกเขา โดยบรรดาสมาชิกของกลุ่มนะครับได้ผลักประเด็นนะการเป็นสมาชิกภาพของยูเครนเนี่ยเข้าสู่มุม โดยเยอรมันและฮังการีนะครับได้พูดอย่างเปิดเผยว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถนะแม้แต่การหารือถกประเด็นนะครับสมาชิกภาพนั้นในขณะนี้ เนโต้นะไม่พร้อมแม้เพียงการหารือข้อเสนอการเข้าร่วมของยูเครนใช่หรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม การให้สัมภาษณ์นะครับของรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมันนะครับนายบอริสนะครับพิสทอเรียสเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า ในช่วงระหว่างการประชุมในเร็วๆนี้นะครับของผมกับทางเนโต้เนี่ยท่านเลขาธิการเจนสโตเทนเบิร์กนะครับพวกเรามีความเห็นพ้องกันอีกครั้งว่าพันธมิตรนั้นเนี่ยต้องไม่กลายเป็นหนึ่งฝ่ายในความขัดแย้งยูเครนภายในสภาวะแวดล้อมใดๆสิ่งนี้คือทำไมพวกเราไม่สามารถตอบคำถามนั้นว่าการเข้าร่วมของยูเครนกับเนโต้ในขณะที่มีสงครามที่กำลังดำเนินไปในยูเครน มีเพียงภายหลังสิ่งนั้นเท่านั้น พวกเราทั้งหมดและผมนะคิดว่าจะมี สามสิบสอง พันธมิตรที่ร่วมกันกับสวีเดนในกลุ่มด้วยจุดนั้น พวกเรานะครับและยูเครนเนี่ยจะตัดสินใจบนเงื่อนไขของการเข้าร่วมพันธมิตรนั้นนะครับของพวกเขา สมาชิกภาพเนโต้ของประเทศหนึ่งณสงครามเนี่ยไม่สามารถถูกหารือ กันได้นะครับในประเด็นนี้ไม่สามารถนะครับถูกรวมอยู่ในวาระการประชุมของกลุ่มนะครับ ถ้อยแถลงใหญ่นี้ออกมาเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับก่อนจะมีการประชุมเนโต้นะครับที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจนะครับที่กรุงวิลเนียส อย่างน่าสนใจนะครับที่เพียง แค่สามเดือนย้อนกลับไปนะครับในวันที่สี่เมษายนนะครับโดยหัวหน้าของเนโต้นะครับนายเจนสโตเทนเบิร์กเนี่ยได้เชื้อเชิญนะครับโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับให้ไปที่การประชุมกรุงวิลเนียส ก่อนการเยือนเคียฟของเขานะฮะ โดยหัวหน้าเนโต้เนี่ยต่อมาได้พูดว่า ยูเครนอยู่ในกลุ่มนั้นและบรรดาสมาชิกทั้งปวงเนี่ยก็สนับสนุนนะครับการเข้าร่วมของพวกเขา แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยดูเหมือนนะถูก นะครับนำไปเลี้ยวกลับอย่างสมบูรณ์นะนับตั้งแต่การรุกโต้กลับนะครับที่ล้มเหลว ยูเครนนะครับซึ่งกำลังมองความฝันเนโต้ของพวกเขาเนี่ยที่กำลังถอยห่างออกไป อยู่ในโหมดนะครับแตกตื่นตกใจโดยทางเคียฟนะได้อ้างว่า มันจะเป็นการฆ่าตัวตายสำหรับยุโรปนะที่จะไม่รับยูเครนนะครับเข้าสู่เนโต้ ยูเครนนะครับได้กล่าวว่าไม่มีการเข้าร่วมเนโต้เนี่ยซึ่งหมายความว่าทางเลือกนะของสงครามจะยังคงเปิดอยู่นะครับสำหรับรัสเซียนะครับ มันข่าวชิ้นนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นข่าวที่มาจากสำนักข่าวต่างประเทศนะเขาก็บอกว่าในขณะนี้นะซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่านะทางเนโต้เนี่ยจะอ้าแขนรับยูเครนเป็นสมาชิกก็มีการเชื้อเชิญให้เซเลนสกี้เนี่ยไปเข้าประชุมนะครับที่กรุงวิลเนียส ที่ลิทัวเนียนะในช่วงกรกฎาคมหกหกเนี่ยแหละครับแต่ดูเหมือนว่านะ สมาชิกภาพของยูเครนเนี่ยในช่วงสงครามเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะนำเข้าสู่การหารือนะครับในการประชุมจึงไม่ได้บรรจุวาระนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงดูเหมือนว่ามันเกิดจากการรุกโต้กลับของยูเครนไม่ประสบผลหรือเปล่าจึงเกิดเหตุการณ์นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ